สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการให้บริการหรือว่า Service Mind นะครับ การให้บริการที่ดีและมีคุณภาพ เป็นหัวใจหลักของธุรกิจการบริการทุกแห่งนะครับ ดังนั้นบุคลากรที่ปฏิบัติงานในธุรกิจบริการต้องมีจิตใจรักในงานบริการ ผู้ให้บริการต้องมีความสมัครใจทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ และมีความเสียสละ ผู้ที่จะปฏิบัติได้นั้นต้องมีใจรักและชอบในงานบริการ การเป็นผู้ให้บริการที่เป็นเลิศนั้น ผู้ปฏิบัติงานทุกด้าน ควรคำนึงถึงข้ออื่นๆอีกดังนี้นะครับ หนึ่งครับ ต้องมีความรู้ในงานที่ให้บริการ ผู้ให้บริการต้องมีความรู้ในงานที่ตนได้รับผิดชอบ ที่สามารถตอบข้อซักถามจากผู้รับบริการได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ในเรื่องของสินค้าที่นำเสนอ ประวัติองค์กร ระเบียบ หรือนโยบายและวิธีการต่างๆนะครับ ในองค์กร เพื่อมิให้เกิดความผิดพลาดเสียหาย และต้องขวนขวายหาความรู้จากเทคโนโลยีใหม่ๆ เพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอครับ สอง มีความช่างสังเกต ผู้ทำงานบริการจะต้องมีลักษณะเฉพาะตัว เป็นคนมีความช่างสังเกต เพราะหากมีการรับรู้ว่าบริการอย่างไรจึงจะเป็นที่พอใจแก่ผู้รับบริการ ก็จะพยายามนำมาคิดสร้างสรรค์ ให้เกิดบริการที่ดียิ่งขึ้น เกิดความพอใจและตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าหรือผู้รับบริการได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สาม ต้องมีความกระตือรือร้น พฤติกรรมความกระตือรือร้น จะแสดงออกถึงใจในการต้อนรับและช่วยเหลือแสดงความห่วงใย จะทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีในการช่วยเหลือผู้รับบริการนะครับ สี่ ต้องมีกิริยาวาจาสุภาพ กิริยาวาจาเป็นสิ่งที่แสดงออกจากความคิดความรู้สึก และส่งผลให้เกิดบุคลิกภาพที่ดี ดังนั้นเพื่อลูกค้าและผู้รับบริการมีความสบายใจที่จะติดต่อ ขอรับบริการ ห้า นะครับ ต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ผู้ให้บริการมีความคิดใหม่ๆ ไม่ควรยึดติดกับประสบการณ์หรือบริการที่ทำอยู่ เคยปฏิบัติมาอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้น ไม่มีการปรับเปลี่ยนวิธีการหรือให้บริการ จึงมีความคิดใหม่ๆ ในการปฏิรูปงานบริการได้ดี หก ต้องสามารถควบคุมอารมณ์ได้นะครับ งานบริการเป็นงานที่ให้ความช่วยเหลือจากผู้อื่น ต้องพบปะผู้คนมากมายหลายชนชั้น การ ศึกษาที่แตกต่างกัน ดังนั้น กิริยามารยาทจากผู้รับบริการจะแตกต่างกันนะครับ เมื่อผู้รับบริการไม่ได้ตั้งใจอาจจะดูถูกหรือตำหนิ พูดจาก้าวร้าว กิริยามารยาทไม่ดี ซึ่งผู้ให้บริการต้องสามารถควบคุมสติอารมณ์ได้ เป็นอย่างดีนะครับ เจ็ด ต้องมีสติในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ผู้รับบริการส่วนใหญ่จะติดต่อขอความช่วยเหลือ ตามปกติ แต่บางกรณีลูกค้าจะ มีปัญหาเร่งด่วน ผู้ให้บริการจะต้องสามารถวิเคราะห์ถึงสาเหตุ และคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างมีสติ อาจจะเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดจากหลายทางในการบริการแก่ลูกค้า แปด มีทัศนคติต่องานบริการดี การบริการเป็นการช่วยเหลือ ผู้ทำการบริการเป็นผู้ให้ จึงต้องมีความคิดความรู้สึกต่องานบริการในทางที่ชอบ และเต็มใจที่จะให้บริการ ถ้าผู้ใดมีความคิดความรู้สึกไม่ชอบงานบริการ แม้จะพอใจในงานบริการจากผู้อื่น ก็ไม่อาจจะทำงานบริการให้เป็นผลดีได้ ถ้าบุคคลใดมีทัศนคติงานบริการที่ดีก็จะให้ความสำคัญต่องานบริการนั้นดี การปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ เป็นผลให้งานบริการมีคุณค่าและนำไปสู่ความสำเร็จครับ เก้า มีความรับผิดชอบต่อลูกค้าหรือผู้รับบริการ ในด้านงานทางการตลาด และการขาย และงานบริการ การปลูกฝังทัศนคติ ให้ความเห็นสำคัญของลูกค้า หรือผู้รับบริการด้วยการยกย่องว่าลูกค้าคือบุคคลที่สำคัญที่สุด และลูกค้าเป็นฝ่ายที่ถูกเสมอ ทั้งนั้น ก็เพื่อให้ผู้บริการมีความรับผิดชอบต่อลูกค้าอย่างดีที่สุดนะครับ และดังนั้น เพื่อคุณภาพและคุณค่าในงานบริการ ทุกฝ่ายจะต้องให้ความร่วมมือกันเพื่อทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ และได้รับประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ